ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่แม่นคลิปต่อนกเด้อครับ มื้อนี้กะข้าวแลงครับมื้อนี้อาจารย์พี่น้อง FC สู่คู่สู่คนเด้อ ข้าวแลงนำกัน อันนี้ขนมจีนครับ กับผักสลัดที่แม่บ้านปลูกอยู่บ้านนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่บ้านผมเป็นร้านขายของชำขายก๋วยเตี๋ยวนำเนาะ แม่บ้านเพิ่นก็เลยปลูกผักไว้ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นครับ เอามาครับ นี่ มื้อนี้เมี่ยงปลาครับ นี่ เมี่ยงปลาแม่บ้านย่างปลานิล โอ้ เผาปลานิล โตบักใหญ่ครับ พร้อมกับน้ำจิ้ม เอ้ย เอาแลงนี่ก็สิเป็นเมนูนี่แหละครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อนะครับ มากินเผาปลาเมี่ยงปลานำผู้ใหญ่น้อยครับ นี่ครับ ผักสลัดปลอดสารครับ ของเจ้าของเอง ขนมจีนก็มี อันนี้น้ำจิ้มครับ ฝีมือแม่บ้านครับ น้ำจิ้มก็ดีเนาะ เนี่ย แซ่บๆ ครับผม ก็จะไปปิดท้ายรายการของหวานครับ นี่ โอ้ย ย้อน อันนี้ไฟ ของหวาน บวดฟักทองใส่ข้าวโพดครับนี่ มีข้าวโพดนำ ปิดท้ายรายการด้วยของหวานพี่น้อง <laughs> เอา เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะ เบิ่งแต่คลิปต่อนกหลายก็คือสิเบื่อหน่ายบางคนเนาะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ อาจารย์ทุกท่านที่สอบถามมานะครับ ผู้ใหญ่น้อย คือบ่เปิดสร้างรายได้ ว่าซั่น ก็พอดีผม <laughs> บ่ได้เปิดสร้างรายได้เด้อครับ อาจารย์พี่น้อง FC ครับ ในช่อง YouTube ครับ ก็เฮ็ดไปอยากพบปะพี่น้อง <coughs> มีหมู่มีพวก มีเพื่อนมีฝูงครับ ในช่อง YouTube ก็ดีใจแล้วล่ะครับ เนาะ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ นะครับ กินข้าวแลงนำอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ เมี่ยงปลา โตบักใหญ่ครับ ส่วนแบ่งเครื่องทางหางนั่น เอาไปส่งแม่ยายครับ ลูกเขยกินหัวเอา <laughs> <laughs> ทางแม่ยายเอาทางเคิ่งส่วนหางไป ปลายหางแบ่งกันเนาะ ผู้เฒ่าครับ นี่ อาจารย์ท่านใดออกต่อนกกับมันหมานเด้อครับ ทุกท่านทุกคน ปิดท้ายรายการนี่แหละครับ ตามนี่ละ อ้าว อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ แซ่บๆ นำอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ